เพื่อนๆคิดว่าถ้ามีฮีโร่ที่ดูดเลือดได้มากกว่า แปดพัน หน่วยถือกำเนิดขึ้นจะเป็นยังไงครับ
ตาฝาดปะเนี่ย
เพื่อนๆคิดว่าถ้าฮีโร่อย่าง tank fighter สามารถเช็คพุ่มระยะไกลได้จะเป็นยังไงครับ
จะไกลสักแค่ไหนกันเชียว
ก็ไม่ว่าจะเช็คพุ่มกลางแม่น้ำสองพุ่มพร้อมกันเช็คได้ครับ หรือว่าจะเช็คพุ่มสามพุ่มรอบ Dark Slayer พร้อมกันก็ทำได้หมดนะครับ
โคตรไกลมาก
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ยังมีความสามารถขโมยความเร็วเคลื่อนที่สูงสุด สามร้อย หน่วย ความสามารถทำจังหวะ stun สองรอบติดต่อกัน ความสามารถสร้างโล่รับ damage ได้มากกว่า สามพัน หน่วย และยังมีความสามารถที่ตีดูดเลือดได้ตลอดเวลาอีกด้วยครับ
เฮ้ยจริงดิโคตรน่าเล่นอะ
วันนี้ผมขอนำเสนอฮีโร่ใหม่ Biron ฮีโร่ประเภท tank fighter สุดยอดฮีโร่ที่ไม่ใช้ mana cooldown ทุก skill ไม่เกิน แปด วิ และจะโหดขึ้นจากการสะสมเกจพลังงานเล่นครับ
แล้วเราจะเก็บเกรดยังไงอะ
สำหรับการเก็บเกจเพียงเพื่อนกดโจมตีปกติหรือใช้ skill โดนศัตรูก็จะสะสมได้แล้วครับ และยิ่งหากใช้โดนศัตรูหลายๆตัวก็ยิ่งเก็บเกจได้ไวยิ่งขึ้นครับ
แล้วไงต่อเหรอ
โดยเราจะสามารถสะสมได้สูงสุด สาม เกจซึ่งการใช้ skill หนึ่งครั้งจะใช้ หนึ่ง เกจครับ โดยเกจพลังงานจะทำให้ skill หนึ่งโจมตีแรงขึ้น ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ดูดเลือดแรงขึ้น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไปต่อที่ skill สองจะโจมตีแรงขึ้น แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์และพร้อมเปลี่ยนจากการ slow มาเป็น stun แทนครับสำหรับ ultimate skill จะแรงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ได้โล่มากขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และใหม่เอฟเฟกต์สร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้าขโมยความเร็วเคลื่อนที่ โดยขอบเขตของสนามแม่เหล็กไฟฟ้าจะขึ้นกับเลเวลของ ultimate skill ซึ่งสามารถไกลได้สูงสุดถึง สิบ เมตรได้ทีเดียวครับ
โคตรไกลมาก
โดยศัตรูที่อยู่ในระยะสนามแม่เหล็กจะถูกขโมยความเร็วเคลื่อนที่ หกสิบ หน่วยต่อหนึ่งฮีโร่
ถ้าห้าฮีโร่ล่ะ
ก็จะขโมยได้ สามร้อย หน่วยเลยยังไงล่ะครับ
โอ้โหเจ้าพ่อเจ้าแม่เอ๋ย
สำหรับการ combo ของ Biron นั้นง่ายๆเลยครับ เริ่มจากกด skill สองพุ่งหาศัตรู กดโจมตีปกติยก stun กด skill หนึ่งเหวี่ยงค้อน สอง ครั้ง กด ultimate skill ระเบิดพลังงาน และก็โจมตีปกติเรื่อยๆแบบนี้ครับ
เฮ้ยก็ง่ายนี่
ไปต่อที่ combo ดักพุ่มครับ เริ่มจากกด skill สองพุ่งและรอ cooldown กดโจมตีปกติยก stun กด skill สองพุ่ง กดโจมตีปกติยก stun กด skill หนึ่งเหวี่ยงค้อน สอง ครั้ง กด ultimate skill ระเบิดพลังงาน และก็โจมตีปกติแบบนี้ครับ
โอ้โห
สุดท้ายนี้ ultimate skill นอกจากสามารถใช้ slow ไล่ล่าศัตรูที่กำลังจะหนีได้แล้ว ยังสามารถช่วยเพื่อนจากการโดนไล่ล่าได้อีก
กรี๊ดฉันรอด
หรือว่าจะสร้างเกราะหนามารับ damage ก็ได้หมดนะครับ และด้วย ultimate skill ที่ cooldown เพียง เจ็ด วิก็สามารถนำมาใช้เช็คพุ่มได้ หรือว่าจะนำมาใช้เช็คฮีโร่ที่หายตัวก็ได้นะครับ
พี่เห็นหนูด้วยเหรอ
สำหรับเซต item rune และพลังแฝงของ Biron เพื่อนๆสามารถเลือกเล่นได้หลายสายตามที่ผมขึ้นให้นี้ได้เลยนะครับ แล้วมาเล่นฮีโร่ใหม่ Biron กันเยอะนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ